ธนาวดีมารีวิวดวงประจำเดือนสิงหาคม 2568 ราศีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ราศีมีนค่ะ ประจำเดือนสิงหาคมค่ะ เรื่องการงานและการเงินมาดูไพ่กันเลยค่ะ โมรา พระกฤษณะ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ พญาสุครีพ กุมารทอง พระอินทร์นะคะการงานเวลาที่คุณจะต้องระมัดระวังโดนหลอก โดนโกง โดนซะจนเบื่อเลยนะของสูญเสียเสียหายนะคะการโดนเลื่อยขาเลื่อยตำแหน่งนะคะแทงข้างหลังนำเอาผลงานของคุณเนี่ยเป็นของตัวเองโดยรวมคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่มองโลกในแง่ดี เป็นคนจิตใจดีนะเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายและเซ็งแล้วอยากเกษียณไวและอยากพักแล้วอะไรอย่างไรแล้วเมื่อถึงวาระที่มันส่งผลแล้วคุณมีจุดยืนของตัวเอง แล้วคุณจะจัดการของคุณว่าจะสร้างความสุขในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยได้ยังไงหันกลับมามองแล้วก็มองทุกอย่างเรียนรู้แก้ไขนะและทำใหม่นะในช่วงประมาณปีหน้าเดือนพฤษภาอะไรอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคุณจะรู้สึกสบายๆแล้วก็ชิลมากขึ้นการเงินนะคะจะได้รับจากรายได้ประจำนะคะจัดการงานนะคะทั้งคนและเงินดีๆนะความขยันขันแข็งทำงานเหนื่อยและหนักเป็นไม่ได้เยอะงานทั้งงานและคนรายได้ที่พอมีพอใช้พอกินแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีเก็บเงินเป็นเงินถุงเงินถังมากนักได้ เสริมความรู้อะไรใหม่ๆนะทางใหม่ให้คุณมีรายได้ช่องทางรายได้อื่นเพิ่มเติมเข้ามา เพิ่มขึ้นนะขยันมากขึ้นเรียนรู้โชคลาภค่ะมาดูไพ่กันเลยค่ะ
เรื่อง
ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยพระแม่นางกวักทศกัณฐ์ออกรบนะชาวราศีมีนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาดีที่คุณจะมีโชคลาภนะตั้งตารอตั้งแต่เดือนมิถุนายนและได้ลาภก้อนโตนะคะเล่นหลายตัวเลยยังไม่มาสักทีเลยเนี่ยนะคะฉันรอมานานแล้วนะคะเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีของคุณเลยนะคะเพราะคุณจะได้อะไรก็ตามเช่นเลขที่บ้านหรือว่าถ้าคู่ครองคนรักของคุณมาบอกตัวเลขอะไรโชคเสี่ยงดวงดูได้นะคะเลขที่เด่นคือ756ค่ะเรื่องความรักค่ะมาดูไพ่กันเลยค่ะเทพศุกร์
นะคะ
พระแม่คงคาพระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรความทุกข์ในเรื่องของความรักที่คุณคาดหวังมันสูงทุกข์ทรมานใจนะคะกับความรักที่มันหายไปนะคะก็เงียบไปนะคะคุณเป็นคนเดียวที่อยู่กับความทุกข์ใจนะคะเข้าไปเรื่อยเฉยมีความสุขของเขานะเริ่มต้นใหม่นะคะทำใหม่ลดความคาดหวังหรือบางท่านเนี่ยคาดหวังความรักแบบจริงจังนะคะความรักแบบทางไกลนะจะเริ่มต้นเผื่อใจไว้บ้างนะเป็นกำลังใจให้กับคุณเนี่ยหันกลับมารักตัวเองนะคะถ้ารักตัวเองไม่เคยโดนทรยศเลยแต่รักคนอื่นนะเจ็บทุกดอกเลยชาวราศีมีนเนี่ยจะเป็นคนที่จิตใจดีเป็นผู้ให้แต่บางทีเนี่ยความรักมันไม่ได้วัดว่าเราอ่ะเป็นคนให้เขาเยอะ แล้วเขาถึงจะรักเราอะไรแบบนี้นะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพค่ะมาดูไพ่กันเลยค่ะ ภารีจับปูทศกัณฐ์พระอรุณเทพบุตร ท้าววิรูปักษ์นะคะ เป็นภาวะของความตึงเครียดความกดดันการที่จะต้องรีบๆทำอะไรด้วยแรงกดดันที่มันสูงมากและทำให้คุณเครียดมาก ท่านเนี่ยมีปัญหาหนี้สินเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎามาแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณเครียดปวดหัวนะคะส่งผลให้คุณมีปัญหาเกี่ยวกับการปวดหัวไมเกรนความเครียดนะคะแต่หลังยันขาเลย และระมัดระวังการขับขี่ยานยนต์อย่าขับขี่ด้วยความเร็วซะจนมากเกินไปนะคะลดอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นได้นะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะเป็นเครื่องป้องนะคะคุ้มครองคนดี